หาดใหญ่ เมืองเศรษฐกิจอันดับต้นๆของภาคใต้ เมืองที่คึกคักคราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ และเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล แม้แต่ในยามราตรีจนกระทั่ง ย้อนกลับไปในช่วงที่โควิด-19 แพร่ระบาด เป็นเวลากว่า 4 ปีที่เศรษฐกิจเมืองหาดใหญ่ซบเซา การระบาดของโควิด-19 หาดใหญ่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มียอดผู้ติดเชื้อสูง หลายคนใช้ชีวิตด้วยความหวาดกังวล ไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเท้าออกจากบ้าน เพราะทุกกิจกรรมทางสังคมในเทศกาลต่างๆถูกยกเลิก เป็นบททดสอบที่โหดร้าย สร้างผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวของหาดใหญ่
สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นกับทางหาดใหญ่เมื่อหลายปีก่อน ผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนก็คงจำเหตุการณ์นั้นได้ดี ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจต่อประชาชนชาวหาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม การที่เราผ่านโควิดรอบนี้ได้ ต้องขอบคุณจริงๆครับ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากชุมชน ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากประชาชน และที่สำคัญที่สุดครับ ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยท่านนายกสาครทองมุณี ซึ่งท่านช่วยอย่างเต็มที่ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ กลุ่มสาธารณสุข และประชาชนชาวหาดใหญ่ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมมือครับ ขอบคุณครับ
หลังจากโควิดเนี่ยเรายอมรับว่าซบเซามาก โรงแรมหลายโรงแรมก็ปิดไป งานก็หายากแล้วคนที่เคยมีรายได้เนี่ยรายได้ลดน้อยลง
หาดใหญ่เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ มีประชากรหนาแน่นสูง การบริหารจัดการโควิด-19 ทั้งยับยั้งการระบาดของโรค และประคับประคองเมืองเศรษฐกิจให้เดินต่อไป เป็นโจทย์ใหญ่ในขณะนั้น เทศบาลนครหาดใหญ่ได้จับมือกับทุกองคาพยพ ทุ่มเทสรรพกำลังอย่างเต็มที่ เพื่อไม่ให้โควิด-19 สร้างผลกระทบจนเกินกว่าควบคุมได้ เพื่อรักษาทุกชีวิตให้อยู่รอด เทศบาลนครหาดใหญ่ ตัดสินใจจัดงบประมาณซื้อวัคซีนมาสร้างภูมิคุ้มกันให้ชาวหาดใหญ่อย่างทั่วถึงทุกชุมชน ครอบคลุมผู้ประกอบการภาคธุรกิจในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ เช่นเดียวกับอสม.ภายใต้การดูแลของเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นกำลังสำคัญเดินเท้าถึงทุกบ้าน เป็นวัคซีนทางใจให้คำปรึกษา หิ้วข้าวปลาและยารักษาไข้ไปถึงทุกบ้านยังเป็นลูกมือหมอช่วยตรวจคัดกรองดูแลชาวหาดใหญ่ ให้ผ่านพ้นสถานการณ์อันยากลำบากจากโควิด-19 ไปได้
นับตั้งแต่ทาง ท่านพลตำรวจโทสาครทองมุณีท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ได้รับเลือกตั้งมา เมื่อมีนาของปี 2564 เนี่ยนะครับ เป็นห่วงระยะเวลาที่ท่านเข้ามาเจอกับมรสุม ทางสังคม ที่หนักหน่วง นั่นก็คือภาวะการระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งเป็นปัญหา ใหญ่ของประเทศและของโลกการระบาดของโรคนี่เองที่ส่งผลให้การเข้ามาของท่านเนี่ยด้วยความตั้งใจ ที่สูงมาก ที่ต้องการพัฒนาบ้านเมือง ถ้าถามว่า ท่านมีความพยายามอย่างไรที่จะ แก้ไขปัญหา ในระดับพื้นที่ในความรับผิดชอบของท่าน ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ประการแรก ได้จัดซื้อวัคซีนมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเทศบาลต้นๆของ ระดับประเทศโดยท่านนายกได้ดำเนินการจัดซื้อวัคซีนมาทั้งหมดก็ 50,000 โดสนะครับเพื่อที่จะมา สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับพี่น้องประชาชน ร่วมกับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยยังมีอีกมากมายที่ทางเทศบาลเราได้ร่วมกับทางหน่วยงาน ในพื้นที่ไม่ว่าหน่วยงานของรัฐและเอกชน พี่น้องประชาชน
เราเองนั้นได้บริหารจัดการโควิดประชุมกันทุกวัน ห่วงใยพี่น้องประชาชนตั้งแต่ระบบคัดกรอง เราได้บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องรวมทั้งคุณหมอชนบทด้วย เราสัญญาว่าเราจะเดินไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
กระทั่งเรื่องอื่นๆที่เราได้ดำเนินการ อีกมากมายนะครับในการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของรัฐและเอกชนในพื้นที่ จนกระทั่งว่าเหตุการณ์ก็ได้คลี่คลายลง ในที่สุด ซึ่งผลพวง จากการระบาดของโควิด ย่อม หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเมือง จนกระทั่งมีคำพูดคำหนึ่งที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ยินเสมอว่าหาดใหญ่ตายแล้ว นะครับ ทางท่านนายกเอง ท่านก็ ในฐานะผู้นำของ นครหาดใหญ่เราได้ตระหนักดี ก็พยายามคิดกับทีมงานและหน่วยงานเอกชนพี่น้องในพื้นที่ว่าเราจะกอบกู้เศรษฐกิจของเมืองเราได้อย่างไรดี ระยะเริ่มแรกนะครับก็ได้จัด ชุดใหญ่ลงไปก็คือ Power of หาดใหญ่หาดใหญ่เที่ยวได้ทั้งปีนะครับจากวันนั้นมากิจกรรม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่ก็ได้ดำเนินการเรื่อยมา นอกเหนือจาก Power of Hatyai แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายที่เสริมเติมอยู่ในพื้นที่ทั้งหน่วยงานในพื้นที่เองและหน่วยงานนอกพื้นที่ที่เข้ามาดำเนินการเพื่อที่จะกระตุ้น เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่เพื่อให้กลับฟื้นคืนมาซึ่งปัจจุบันก็ เป็นที่ประจักษ์เห็นกันอยู่จากการจัดงานอีเวนต์ต่างๆก็ คิดว่าตอนนี้หาดใหญ่ก็กลับมาคึกคัก น่าจะเหมือนเดิมนะครับ
หลังจากพายุลูกใหญ่โควิด -19 เคลื่อนผ่านไป ถึงเวลาที่หาดใหญ่ได้กลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของเมือง เทศบาลนครหาดใหญ่ได้ร่วมมือกับภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม เร่งสร้างสีสัน จัดงานอีเวนต์และงานเทศกาลประจำปีมากมาย เพื่อให้หาดใหญ่กลับมายืนณจุดเดิม คือศูนย์กลางการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสำคัญในภาคใต้
ในครึ่งปีแรกนะครับ เริ่มแรกก็ในช่วงเขาดาวนะครับ เขาดาวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ นักท่องเที่ยว ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าคนนะครับ ส่วนมากสัดส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะประมาณ 40,000 นะครับ ของไทยก็ประมาณ 36,000 นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ รายได้ที่เข้ามาในช่วงของเขาดาวก็ 800 กว่าล้าน นะครับ อัตราการเข้าพักก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ แล้วก็ ต่อจากเขาดาวก็น่าจะเป็นตรุษจีนที่รายได้ที่เข้ามามากก็เฉลี่ยลงมานะครับ เขาดาวก็ 800 กว่าล้านตรุษจีนก็ 700 นะครับ แล้วก็ สงกรานต์ ก็เยอะเหมือนกันไล่ตามลำดับมานะครับ แล้ว อัตราการเข้าพักก็อย่างที่บอก 80 ถึงเกือบ 90% ในช่วงนั้นนะครับ การใช้จ่ายของต่อหัวนะครับของคนไทยก็ประมาณ 3,300 นะครับ ของต่างชาติก็ 4,600 ส่วนใหญ่จะใช้เวลา 2 คืน 3 วันอะไรพวกนี้นะครับ ก็นักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่าในช่วงของ ตั้งแต่มกราถึงเมษาเราก็มีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีหาดใหญ่มาราธอนซึ่งมีนักท่องเที่ยวเข้าลงทะเบียนประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มีสงขลามาราธอนหาดใหญ่มาราธอนมีเทรล นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเทรลนะครับ ในช่วงระหว่างปีเราก็มีกิจกรรมวาดหาดใหญ่ ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับ มีศิลปินต่างชาติเข้ามาทำให้คนได้รู้จักหาดใหญ่มากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็ผมเพิ่งได้รับรายงานว่าในช่วง กันยาเนี่ยครับวันที่ 13 กันยานี้ก็จะมีสายการบินใหม่เข้ามาของมาเลเซียเป็นพรีเมียมก็จะบินจากหาดใหญ่ไปลง KL แล้วก็จาก KL นี้จะต่อ ไปหลายส่วนด้วยนะครับไม่ว่าอินเดียบรูไนหรือว่าดูไบนะครับออสเตรเลียนะครับเพื่อจะเพิ่มช่องทางของนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่ ระหว่างปีเรา ก็ใส่โปรแกรมของกิจกรรมไว้เพื่อรองรับนะครับนักท่องเที่ยวชาวมาเลก็จะนิยมมาในช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับซึ่งก็บางรัฐนะครับก็จะหยุด วันศุกร์ นะครับแล้วก็จะทำงานวันอาทิตย์นะครับแล้วก็จะเริ่มกลับนะครับ ซึ่งเราก็ นักท่องเที่ยวก็จะมายิ่ง ครั้งที่แล้วก็มีวันชาติ วันหยุดของกษัตริย์ด้วยอะไรด้วยนักท่องเที่ยว ลองวีคเอนด์ก็จะมานิยมมาเที่ยวหาดใหญ่กัน นะครับ ผมเคยคุยกับนักท่องเที่ยวเนื่องจากผมก็ ไป มีพรรคพวกของมาเลเซียที่ต้อนรับเขาบ่อยเขาชอบมา พวกมาเป็นครอบครัวเดี๋ยวนี้มาเป็นครอบครัวเยอะนะครับ มาเป็นครอบครัวก็ขับรถก็มานะครับแล้วก็ ส่วนมากจะชอบนวดอาหาร นะครับมาสาดพวกเรานะครับ เราเนี่ยใหญ่ที่เรารองรับเรื่องกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับในส่วนสาธารณะของเราก็พยายามดึงดูดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วออกกำลังกายด้วย เรามีชีวาสุขที่อยู่ในสวนสาธารณะนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราเพิ่งได้รับรางวัลท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการท่องเที่ยว ในหาดใหญ่และกิจกรรมที่เราสนับสนุนของส่วนของท่องเที่ยวนะครับเราก็สนับสนุนผ่าน สมาคม ต่างๆนะครับเพื่ออุดหนุนให้กับการ ให้เขาได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับไม่ว่าหอการค้าไม่ว่า SME นะครับ นอกจากเราไม่หวังตลาดของมาเลเซียสิงคโปร์แล้วเราจะ ต้องทำตลาดอย่างอื่นด้วยผมเพิ่งกลับมาจาก รียูเนียนซึ่งเป็นเกาะเล็กๆของฝรั่งเศสอาณานิคมฝรั่งเศสเขาก็อยากจะมาเที่ยวเนื่องจาก มีสายการบินบินตรงนะครับจากสุวรรณภูมิไปเกาะรียูเนียนแล้ว บินละ2 ครั้งแล้วก็ฝรั่งเศส เขาก็รู้จักนอกจาก เขารู้จัก เกาะสมุยพัทยาภูเก็ตกระบี่แล้วนะครับหาดใหญ่เราก็เป็น ตลาดหนึ่งที่เราพยายามจะเปิด
งานมหาสงกรานต์ในเมืองหาดใหญ่ได้สร้างปรากฏการณ์นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติล้นเมือง ห้องพักต่างๆถูกจองเต็มทั้งเมืองและมีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย ที่ไม่สามารถหาที่พักในเมืองหาดใหญ่ได้ เรียกได้ว่าปรากฏการณ์นี้คือสิ่งยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า นครหาดใหญ่กลับมาทวงบัลลังก์เมืองแถวหน้าทางเศรษฐกิจภาคใต้ได้อย่างสมบูรณ์ และอีกอีเวนต์รายการใหญ่ที่ท้าทายในปลายปี 2568 เมืองหาดใหญ่มีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 มหกรรมกีฬาครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งหาดใหญ่เป็นหนึ่งในสนามการแข่งขันเซปักตะกร้อซีเกม กีฬาขวัญใจชาวไทยและชาวมาเลเซียค่ะ
ที่ผมยืนตรงนี้นะครับใกล้กับ รูปอนุสาวรีย์ รูปปั้นของขุนนิพัฒน์จีนนคร ซึ่งตัวท่านเองเป็นบุคคลสำคัญที่บริจาคทรัพย์โดยเฉพาะที่ดินจำนวน 14 ไร่ให้แก่เทศบาลเมืองหาดใหญ่ในปี 2498 นะครับ โดยตัวท่านเองเกิดที่ประเทศจีนนะครับแต่มาสร้างความเจริญให้เมืองหาดใหญ่ ในช่วงปี 2450 ถึง 2460 ขุนนิพัฒน์จีนนครนั้น เป็นบุคคลที่เสียสละ ในการใช้ทรัพย์สินตนเองบริจาคให้แก่ส่วนรวม โดยเฉพาะการบริจาค ที่ดินจำนวน 14 ไร่ให้แก่เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเมื่อประมาณปี 2450 ถึง 2460 นะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อมีฐานะมั่นคงก็ได้พัฒนาเมืองหาดใหญ่ ในเรื่องสาธารณการกุศลไม่ว่าสนามกีฬาที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ดินของโรงเรียนโรงพยาบาลก็ได้บริจาคให้เป็นสาธารณประโยชน์ซึ่งถือว่าตระกูลจีรนครนะครับที่คุณมีขุนนิพัฒน์ จีนนครเนี่ยครับเป็นบุคคลสำคัญได้สร้างเมืองหาดใหญ่พี่น้องชาวหาดใหญ่ก็รู้สึกขอบคุณที่ตัวท่านได้เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็ได้สร้างรูปปั้นอนุสาวรีย์ระลึกถึงบุญคุณของท่านนะครับ สนาม กีฬาที่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับเป็นอาคารสุวรรณวงศ์เป็นโรงยิมของเทศบาลนครหาดใหญ่ ที่ เป็นสถานที่สำคัญในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในเดือนธันวาคมปี 2568 ปีหน้านะครับ ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ภายใต้การนำของพลตำรวจโทสาครทองมุนี ท่านได้สั่งการให้ปรับปรุงสนามนี้เพื่อรองรับกีฬา หลายๆประเภทนะครับแต่ที่ทราบข่าวว่าน่าจะมีเซปักตะกร้อนะครับเพราะพี่น้องมาเลเซียเขาก็เป็นคู่แข่งสำคัญของไทย นอกจากนั้นก็อาจจะมีปัญจศีละนะครับที่เป็นกีฬาในซีเกมด้วยแต่เราปรับปรุงแล้วเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนเราตั้งใจว่าในอนาคตน่าจะมีการแข่งวอลเลย์บอล ซึ่งเป็นกีฬาที่พี่น้องชาวหาดใหญ่ชื่นชอบนะครับนอกจากนั้นเทศบาลนครหาดใหญ่ภายใต้การนำของพลตำรวจโทสาครทองมุณีท่านได้สั่งให้ปรับปรุงสนามกีฬาทุกประเภทนะครับ สนามเทนนิสนี่ก็อนุมัติงบประมาณไปแล้ว7ล้านบาทสนามแบดมินตันก็อยู่ในช่วงที่กำลังเรียกว่าหาผู้ประมูลอยู่ครับแล้วก็มีสนามอัฒจันทร์ตอนนี้ก็ได้ทาสีใหม่อุดรูรั่วต่างๆสนามฟุตซอลนั้นก็กำลังปรับปรุงอยู่เหมือนกันครับอันนี้เราให้ความสำคัญในเรื่องกีฬาเพราะว่า พี่น้องชาวหาดใหญ่นั้น การที่จะมีสุขภาพดีนั้นต้องออกกำลังกาย
การท่องเที่ยวของหาดใหญ่ในปี 2567 นะครับสถานการณ์ดีขึ้นฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผมในส่วนของปี 2567 เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคมเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยประมาณ 2 ล้านกว่าคนแล้วครับสร้างรายได้ให้กับจังหวัดสงขลาประมาณ 18,000 ล้านบาทในเวลา 5 เดือนครับผมเมษายนสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์ในอำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ห้องพักโรงแรมในหาดใหญ่เนี่ยเต็มทุกพื้นที่จนกระทั่งล้นไปอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาด้วยครับครับผมในส่วนของครึ่งปีหลัง 2567 กับต้นปีหน้าปี 2568 เนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวร่วมกับทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนหน่วยงานอื่นๆด้านการท่องเที่ยวก็เตรียมความพร้อมในการที่จะเป็นเจ้าภาพรับซีเกมในปี 2568 ด้วยครับแล้วก็มีการวางแผนงานในหลายๆประเภทเช่นงานเรื่องของกิจกรรมไมซ์นะครับปี 2568 ช่วงเดือนพฤศจิกาเราก็จะมีการประชุมหอการค้าทั่วประเทศที่อำเภอหาดใหญ่เช่นกันครับ
คนมาเที่ยวหาดใหญ่นี้3 วันนี้เต็มๆไม่มีที่จะ นั่งกินกาแฟตลาดกิมหยงดูวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มาเลเซียก็ชอบเที่ยวหาดใหญ่ เส้นทางสายหนึ่งนะครับไม่ว่าตึกเก่าอะไรนะครับมาบริหารจัดการให้มันมีชีวิต อย่าให้ตายไปกับกาลเวลานะครับ
สำหรับเมืองหาดใหญ่ของเรานั้นเป็นเมือง เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการลงทุนและการ รักษาพยาบาล หรือเฮนตี้หรือเวนิสอะไรก็แล้วแต่นะครับในอดีตที่ผ่านมานั้นหาดใหญ่ของเราเคยเจริญเติบโต เคยเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสถานบริการสถานประกอบการต่างๆก็ดีแต่หลังจากที่เราประสบกับภาวะ ในเรื่องของ โรคร้ายของเราคือโควิดต้องยอมรับว่าเท้าความนิดหนึ่ง ภัยคุกคามของเทศบาลนครหาดใหญ่ ในอดีตที่ผ่านมานั้นมีอยู่3ประการ 1ภัยคุกคามที่เกิดจากภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม เคยเกิดขึ้นถึง3ครั้ง ไม่ว่าปี 43 53 ซึ่งเกิดขึ้นค่อนข้างจะ ใหญ่โตมโหฬาร นะครับ2ภัยคุกคามที่เกิดจากเรื่องความมั่นคงเคยเกิดเหตุระเบิดขึ้น13ครั้ง นะครับซึ่ง ไม่ต้องบอกว่าความเสียหาย มากมายมหาศาลอย่างไรนะครับและภัยคุกคามอีกประการหนึ่งในเรื่องของ โรคร้ายนั่นก็คือโควิด ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อ3ปีที่แล้ว หลังจากเกิดโควิดมาแล้วนี่ มีสื่อต่างๆหลายแขนงโดยเฉพาะ สื่อที่ประชาชนสนใจ คือผู้จัดการท่านสมฤทธิ์ลิ้มทองกุลที่ขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะครับท่านบอกว่าหาดใหญ่ตายแล้ว คำว่าหาดใหญ่ตายแล้วเนี่ยทำให้ผมเนี่ยเกิดแนวคิด ที่ว่า หาดใหญ่ต้องไม่ตาย หาดใหญ่ จะตายในยุคผมไม่ได้ในยุคสาครไม่ได้ ถ้าหาดใหญ่ตายผมต้องตายก่อน เราคิดแบบนี้ ทำให้พลัง แห่งความท้าทาย ทำให้เราเกิดพลัง ใหม่ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะต้อง ดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อหาดใหญ่ฟื้นขึ้นมานะครับเลยเป็นที่มาของ Power of หาดใหญ่ Power of หาดใหญ่ก็คืออาศัยทุกภาคส่วนภาครัฐ ภาคประชาสังคมภาคประชาชนองค์กรทุกองค์กรในหาดใหญ่ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับประกอบกับผมเคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมาก่อนมี connection กับรัฐมนตรี ต่างๆในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และกับผู้ว่าททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจนกระทั่งเอาโครงการมาลงต่างๆมากมายในทุกรูปแบบนะครับประกอบกับ ผม connection กับ นายกเมืองต่างๆของต่างประเทศไม่ว่าอีโปก็ดี นายกของเมดังก็ดีแหละนายกเทศบาล ปีนัง นะครับก็เลยนำนักท่องเที่ยวเข้ามา มากขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งประเทศจีนนะครับซึ่งที่เมืองอู่ฮั่นก็ดีเมืองต่างๆหลายเมือง เขาส่งแสดงความยินดีความปรารถนาดีมาให้เราตอนที่ผมได้เป็นนายก เขาก็เลยส่งคนจีนเข้ามาส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับในขณะนี้เนี่ย ด้วย connection ที่ผมมีกับแม่ทัพก็ดีผู้บัญชาการต่างๆตม.ต่างๆอะไรก็ดีเราพยายามประสานทุกภาคส่วน เพื่อหนึ่งให้เกิดความปลอดภัย เมื่อเข้ามาหาดใหญ่สองให้เกิดความเป็นธรรม และ ให้เกิดความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องประสานกับตม.เข้ามาอย่างสะดวกสบายจราจรในพื้นที่ นะครับอะไรที่ทำให้เขาสบายอกสบายใจเช่นการล็อกล้ออะไรต่างๆก็ลดลงมาบ้างการยกเลิกวันขี้วันคู่ต่างๆการประชาสัมพันธ์กับททท.นะครับและกับจังหวัดนะครับผู้ว่าการจังหวัดก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น connection ต่างๆเหล่านี้ทำให้เราฟื้นขึ้นมาโดยความ ผมคิดว่า รวดเร็วพอสมควร นะครับนอกจากนั้นในเรื่องของ infrastructure ไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งคิดว่าปลายปีนี้ไฟฟ้าหลอด LED ของเราจะทำให้ได้ 100% ตอนนี้ถนนทำไม่ได้แล้วประมาณ 60% ที่เหลือประมาณอีก 40% จะทำให้เสร็จภายในปลายปีนี้นะครับด้วยภาวะจำกัดทางงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างการจัดซื้อจัดจ้างเนื่องจากว่า ราคากลางในปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าราคาท้องตลาด ทำให้ผู้รับจ้างเนี่ย หายไปเยอะ บางราย e-bidding ตั้ง3รอบยังไม่มีคนมารับจ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งต่างเหล่านี้เราก็ต้องแก้ไขปัญหากันไปอย่างไรก็ตามนะครับด้วยศักยภาพที่มีอยู่ ในขณะนี้เราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างต่อไปเราจะสร้างนะครับศูนย์ wellness นะครับของหาดใหญ่เข้ามาในหาดใหญ่ต้องรู้ว่าร้านอาหารที่ดีที่สุดโรงแรมที่ดีที่สุด โรงพยาบาลที่ดีที่สุดและ สถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด1 3 4 5ตามลำดับอยู่ที่ไหนอย่างไรอยู่อย่างไรอยู่เมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เปิดยังไงนะครับอย่างนี้เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องพยายาม ทำเพื่อ ฟื้นหาดใหญ่ขึ้นมาและ ก้าวหาดใหญ่ไปสู่เมืองแห่งอนาคต เราไม่จำเป็นต้องแข่งกันกับภูเก็ตสุราษฎร์พังงาแต่เราแข่งเปนัง แข่งกับอีโปแข่งกับเมดานแข่งกับทุกเมือง เราพร้อมที่จะ สู้และก้าวไปด้วยกัน อย่างมั่นคงต่อไปในอนาคตแน่นอนครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมากมายตอนนี้คือการท่องเที่ยวชุมชน ที่อยู่ริมคลองอู่ตะเภาเราเริ่มดำเนินการแล้วจะดำเนินการต่อไปจะไม่ให้พี่น้องในชุมชน เสียดายเสียโอกาสเสียความรู้สึกที่มีของดีแต่ว่าไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวประชาชนได้รับทราบ นะครับก็ฝากสื่อทุกแขนงช่วยเป็นกำลังใจให้หาดใหญ่ด้วยหาดใหญ่ไม่มีวันตายหาดใหญ่จะไม่มีวันล้มหายไปจากความทรงจำของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่ผ่านมาในอดีตและจะก้าวต่อไปอย่างมุ่งมั่นในอนาคต รับรองหาดใหญ่ ฟื้นได้พึ่งได้แน่นอน
ปัจจุบันทุกห้วงเทศกาลสำคัญ นครหาดใหญ่เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้าน มีกิจกรรมสีสันกระตุ้นการท่องเที่ยว entertainment และช้อปปิ้งตลอดทั้งปี ผ่านความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครหาดใหญ่ กับหน่วยงานพันธมิตร เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เพราะเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาและการเดินหน้าในครั้งนี้ คือความสุขและรอยยิ้มของประชาชนชาวหาดใหญ่นั่นเองค่ะ
Hatyai is the best.